พี่เกมมันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่เดี๋ยวพี่บอกว่าจะไม่ทำต่ออะ shut up คือมันมีอัปเดตใหม่ นี่ อัปเดตตัวละครมาใหม่ นี่ ตัวนี้ ตัวไม่ใช่ ตัวนี้ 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 แล้วผมเพิ่งรู้ว่ามันจะมีดาวด้วย ซึ่งดาวจะเป็นระดับความโหดความตึงอันนี้ระดับ2ดาวนะฮะ4ดาว โอ้โห4ดาวเลยเหรอโอ้ยก็ตึง5ดาว5ดาว6ดาวผมเพิ่งรู้ว่าคนเนี้ยฮะ ZCCK 6ดาวเลย อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ส่วนด้านล่างจะเป็นตัวละครใหม่ทั้งหมดเลยยกเว้น2ตัวนี้ โอเค เพราะฉะนั้นผมจะมาเล่นเพื่อหาดูตัวละครใหม่หรือเปล่า ก็อาจจะเฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันเอายากมากไหมผมอะโอเค ไม่มีสิทธิ์แล้วสินะ โอ้โห เปิดมา ไหนดูซิมีไหน โอเค เจอตัวใหม่มาแล้ว1ตัว2ตัว 3ไม่3 4ตัวโหดสุดน่าจะเป็นคนเนี้ย ใครเจอะไรสักอย่าง โอเค ผมจะลองเล่นดูแล้วกัน โอ้ เมื่อกี้มันเปลี่ยนคำพูดด้วย คือเวลาที่มันพูดอ่ะ มันเปลี่ยนโปรไฟล์ อะไรประมาณนั้น โอเค เริ่มต้นเราเอาอะไรมาก่อนดี เอานักขุดแล้วกัน เพราะนักขุดเราก็อัพแม็กใช่ไหมโอเคอัพแม็ก เริ่มต้นเอานักดาบมาก่อนเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินนะ บางทีผมว่าเขาน่าจะเก็บเงินวางสปาร์ต้าไม่ก็ โอเค เอาเป็นว่าจะคลิกรัวๆเลยแล้วกัน ทั่วไปจะได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย โอเค ยิงธนูอัดหัวมัน ยิงไม่โดนทำไมยิงไม่โดน โหปล่อยมาแบบนี้ ต้องปล่อยกลับแล้วไหมฮะ เดี๋ยวมีเพชรเท่าไหร่มีเพชรเท่าไหร่ ดูแล้วล่ะ5โอเค โอเคไปเล่นต่อกัน เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้นักดาบเหมือนจะมีท่าใหม่นะ คือเหมือนจะเป็นท่ากระโดดอะไรสักอย่าง เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ แต่ผมจะดูว่าเขาจะทำอีกไหม ทั่วไปผมไปดูฝั่งนั้นหน่อยบ้างดีกว่า โอเค ผมไม่ได้ดูมาแป๊บเดียวเองแล้วเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไร ลุกบูมลุกอัดมองอะไร โอเคเอามาอีกแล้ว เอามาหา โอเค ไม่ดู ไม่อยากดูทีนี้ อุ้ยไม่อุ้ยเดี๋ยวไม่นะเมื่อกี้พูดคำหยาบไม่ดีอย่าพูดตามนะครับทุกคน โอเคไปกันเลย เย่นั่นแหละไปกัน ซึ่งผมแค่จะสู้กับตัวละครใหม่เฉยๆนะตาต่อไปถ้าหากผมชนะก็จบคลิปแล้วก็แค่นั้นแหละ โอเค สงสัยเขาชอบผมกันมั้งสงสัยเท่เกินนี่แตกไปดิ โอ้ผมคิดว่ารอบต่อไปเราจะได้สู้กับตัวใหม่เลยซะอีกโอเคกันข้ามไป จริงๆผมว่าผมจะข้ามนะแต่ว่าทำไม รูปปั้นมันเขียวอย่างนั้นวะนั่นอะ เดี๋ยวเมื่อกี้เอฟเฟกต์อะไร โอ้ชั่วไปผมสังเกตว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะปล่อยอะไรนะมันจะปล่อย skill ไอ้ไฟฟ้าไอ้ลูกไฟฟ้าเนี่ย ทำให้เล่นง่ายขึ้นแต่ละตัวไม่เหมือนกันคืออย่างเช่นตัวเมื่อกี้ไอ้คนเมื่อกี้มันเอ้าเดี๋ยวเอฟเฟกต์อะไรล่ะ คือ ไอ้คนเมื่อกี้มันจะเอา ตัวอะไรนะ ตัว อ๋อใช่ซอมบี้กระโดดมาส่วนคนนี้เขาจะเอา ธนูที่ยิงมาจากบนฟ้าอะไรซูเปอร์โอเคไม่ใช่เคโอ้เดี๋ยวนั่นมันเลเซอร์ใช่ไหมนั่นน่ะกลับฐานก่อนแม่งมีเลเซอร์มันมีเลเซอร์ โอเคบุกเลย เหรอ ชีส โอเคอันเอาเป็นว่า แค่นั้นแหละ